ไม่อยากจะถามนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครมาทำงานตอนตีสี่ตีห้าแถวรัชดานี่วินาศสันตโรมาก
ครับ เช้าวันนี้กรุงเทพวิกฤต
หนักมาก
ที่ชายแดนด้านสระแก้วก็วิกฤต
วิกฤตไหม วิกฤตกว่า
เข้าใจว่าสถานการณ์วิกฤตของกรุงเทพค่อยๆคลายตัวค่อยๆคลาย
ดีขึ้นเมื่อช่วงหกโมงครึ่งนี้สถานการณ์ดีขึ้นละอืม
ค่อยๆคลายค่อยๆคลาย
ค่ะ แต่ชายแดนใต้ยัง
น้ำท่วมจากฝนจากฟ้ามันเริ่มลดระดับมันเริ่มที่จะคลายตัวแล้ว
ค่ะ
แต่สถานการณ์ที่ชายแดนแถวๆบ้านหนองยาแก้วก็ยังตึงเครียดอยู่
ยังระอุหรือเปล่า
ก็ตอนช่วงมืด ชาวบ้านแถวๆนั้นยัง ต้องซุกตัวอยู่
หลุมหลบภัย
ภายใต้หลุมหลบภัย
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจฟ้าเปิด นาทีนี้แปดโมงเช้าออกจากหลุมหลบภัยหรือยังไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
ยังไม่กล้าออกมาไงเมื่อคืน เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตจะว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวรอเช็คสถานการณ์อืม
เอาละครับไปเช็ควิกฤตที่ชายแดนนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ย้อนความกลับย้อนความกลับไปเมื่อวานตอน สิบหกนาฬิกาสิบนาทีก็คือ กลมๆคือสี่โมงเย็นเมื่อวาน
โดยประมาณเมื่อวานเนี่ยค่ะ เสียงปืนแรก
เกิดอะไรขึ้นไปชมคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
โอเคด้วยความเคารพ
ไม่ต้องถามนะใครยิงก่อน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
อืม
สี่โมงเย็นเมื่อวาน คนไทยแถวแถวบ้านหนองยะแก้วได้ยินเสียงปืนมาจากบริเวณ
ค่ะ บ้านเปยจันทร์
บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจยของเขมร
ของฝั่งเขมรใช่ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองยะแก้วของเราเนี่ยแหละ จังหวัดสระแก้วของเรา
จังหวัดสระแก้ว
ใช่ค่ะ ของเราอยู่สระแก้ว อืม
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ในเวลาต่อมาอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมากลมๆนะ
ค่ะ
อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาจาก สิบหกนาฬิกาขยับมาเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาเศษเศษเศษ
สักสิบเจ็ดนาฬิกา โดยประมาณ
ปรากฏว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของเขมร
โอ้โห เขาเร็วมากเลย หรือเตรียมความพร้อมมาแล้วเนี่ย
ทำหนังสือฟ้องโลก
ค่ะ
สังเกตนะ แถวแถวบ้าน เปรยจันทร์
ค่ะ ฝั่งเขา
บันเตียเมียนเจยของเขมรมีเสียงปืน
ค่ะ
ฝั่งไทยก็ได้ยิน
อืม
น้อง น้องย่าแก้วได้ยินชัดเลย
ค่ะ
ครั้งแรกคนไทยก็ชงนทหารไทยก็
นึกว่าลบกันแล้วอ่ะ
ขยับตัวก็ขยับตัวกันนะครับ
อืม ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเสียงปืนมันดังแถวๆนั้น
ค่ะ
ตอนสี่โมงเย็นขยับมาอีกหนึ่งชั่วโมงห้าโมงเย็นเสร็จๆคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของเขมร สุดยอดเลยทำหนังสือฟ้องโลกเช่นทำหนังสือฟ้องไปที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
อืม ฟ้องว่า
เช่นอาเซียนเช่นว่ากันไป
อืม ฟ้องว่า
ประเด็นที่ฟ้องก็คือทหารไทยโจมตีพลเรือนเขมร
อ้าว โทษเราซะเฉยเลยงั้นเลยเหรอ อืม
ในเวลาต่อผมก็จะว่าตอนห้าโมงเย็นเสร็จๆตอนที่เขาเคลื่อนเกมฟ้องโลกฝั่งประเทศไทยยังไม่ไหวตัวนะ
เรายังเช็คกระแสอยู่เช็คโน่นเช็คนี่อยู่อืม
ยังไม่ไหวตัวนะ ตอนหกโมงเย็น
ค่ะ
หกโมงเย็นกลมๆหกโมงเย็นกองทัพภาคที่หนึ่ง จึงแถลงเป็นทางการ
อืม
แถลงว่า แถลงว่า
เขมร
เขมรใช้ปืนน่าจะเป็นปืนเล็กที่เรียกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะยิงเข้ามาฝั่งไทย
ยิงเข้ามาทางฝั่งไทยสามสิบนัด
ใช่ค่ะ
ยิงเข้ามาตอนสี่โมงเย็น
ค่ะ
กองกำลังบูรพายิงเตือนกลับไป ประมาณสิบนาทีสถานการณ์เหตุการณ์จึงสงบ
ใช่ไม่มีใครบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น
ฝ่ายไทยไม่ได้รับความสูญเสีย
ค่ะ
ก็รับทราบกันตามนั้นก็แค่นั้นนะ
ใช่ค่ะที่แจ้งเป็นทางการ
นั่นก็คือตอน สิบแปดนาฬิกากับสองนาที
ค่ะหลังจากที่สิบเจ็ดเขาไปฟ้องโลกแล้วอืม
หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงกลมๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
โอ้โหเขาประสาน
ใน Facebook ของคุณมาเน็ต
ค่ะ
ดูเหลี่ยมเขมรสิ
เขาเล่นเป็นแบบ
เหลี่ยมจัดจริงๆใน Facebook ของคุณมาเน็ต
เขาเล่นเป็นแบบ เออ
โพสต์ข้อความ
ประนามประเทศไทยประนามทหารไทยว่าไปยิงพลเรือนเขาตายหนึ่งเจ็บสามค่ะ
แน่ๆ
แล้วเรียกร้องให้โลกออกมาสอบสวนด้วยสอบสวนยังเป็นกลางด้วยโอ้โหแบบคือฟ้องฝ่ายเดียวเลยอะเอาง่ายๆแล้วโทษประเทศไทยเต็มๆเอางี้ดีกว่า
ทวนอีกครั้งนะ
อืม
สี่โมงเย็น มีเสียงปืนมาจากฝั่งของเขมร
ค่ะ
ห้าโมงเย็น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของเขมรทำหนังสือฟ้องโลกเช่นฟ้องไปที่สหประชาชาติฟ้องว่าทหารไทยโจมตีพลเรือนเขมร
ค่ะ อืม
ตอนห้าโมงเย็นนะ
ค่ะ
พอหกโมงครึ่งกลมๆหกโมงครึ่งกลมๆ
ค่ะ
คุณมาเน็ตประณามประเทศไทยผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าทหารไทยยิงพลเรือนเขมรตายหนึ่งเจ็บสาม
เขมร ใช่
เรียกร้องให้โลกทั้งใบสอบสวนประเทศไทยเป็นการด่วน
ใช่เรียกร้องให้มีการเปิดการสอบสวนอย่างเป็นอิสระด้วยนะกรณีนี้ด้วยนะ
นาทีนั้นประเทศไทยยังขยับตามเหลี่ยมของเขมรไม่ทันนะพูดกันตรงๆ
คือเขาไปเร็วมากบางคนบอกโอ้โห
เขาไปกันเร็วมาก
เขาเขาวางเหมือนเหมือนเขาวางเกมไว้แบบนี้หรือเปล่าบางคนตั้งข้อสังเกตนะ เกมเขาวางไว้แบบนี้หรือเปล่าเขาวางเกมเป็น
มันวางแง่แง่ มันวางแง่แง่
step step หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจะทำอะไรอืม
จากหกโมงครึ่งที่ฮุนมาเน็ตมันโพสต์ประณามประเทศไทยเรียกร้องให้โลกทั้งใบสอบสวนประเทศไทยขยับไปอีกทีตอนทุ่มยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบโฆษกโต้งโฆษกรัฐบาล โฆษกโต้งโฆษกสิริพงศ์
อังคสกุลเกียรติค่ะ
ก็ได้ แจกข่าวผ่านไลน์กลุ่ม
สื่อข่าวส่งความใช่ค่ะ
แจกข่าวผ่านไลน์กลุ่มนักข่าวสายทำเนียบ
ค่ะ
ข้อความดังต่อไปนี้
จากกระแสข่าวเสียงตามสายขอให้ชาวบ้านบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานอพยพเข้าบังเกอร์ ล่าสุดได้ตรวจสอบจากปลัดกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าเบื้องต้นช่วงเวลา สิบเก้าจุดสองศูนย์ น พบมีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองยาแก้วจึงได้แจ้งชาวบ้านให้เข้าไปอยู่บริเวณหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งแนวหน้าและแนวหลังยังเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ทุ่มยี่สิบ
ประเด็น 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 สี่โมงสิบนาที มีเสียงปืนทางฝั่งเขมร
ค่ะ
หนึ่งทุ่มยี่สิบมีเสียงคล้ายระเบิดมาจากบริเวณชายแดนด้านบ้านหนองยะแก้ว ซึ่งก็มาจากบริเวณ ที่เรียกว่า บ้านเปรจันทร์ของเขมร
บ้านเปรจันใช่ค่ะ จังหวัดบันเตียเบนเจยอืม
ในห้วงเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเป็นห้วงเวลาโกลาหลมาก
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านแถวๆบ้านหนองยะแก้วนะก็ส่งเสียงตามสาย ประกาศให้ชาวบ้านรีบอพยพเข้าหลุมหลบภัยไปดูคลิปดังต่อไปนี้สิครับ
ออกจากบ้าน ใช่ออกจากบ้านด่วน อืม
แม่ ไปดูคลิปดังต่อไปนี้สิครับ ชาวบ้านก็รีบนะชาวบ้านก็รีบ
ทุกคนก็วิ่งกระเจิงกันหนีกันหมดอะ เพื่อความปลอดภัยไง
วิ่งเข้าหลุมหลบภัย ดูสิฮะ แม่ แย่จัง
ผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่มากันหมด
ก็ก็ก็ ช่วงตั้งแต่ประมาณสักทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ลากเรื่อยไปจนกระทั่งถึงสองทุ่มครึ่งมันเป็นห่วงที่โกลาหลจริงๆเจ้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่ทหารเจ้าที่ตำรวจก็ประสานกันรวมถึง อาสาสมัครด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืม
อาสาสมัครกู้ภัยก็เข้ามาสนธิกำลังอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ช่วยๆกันประคับประคอง ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็ก เข้าหลุมหลบภัย
ใช่ค่ะเนี่ยแหละนี่เห็นไหมนี่เริ่มเยอะขึ้นละคึกคักละขนอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องนอนมากันหมด
เออ แย่จัง
อืม
อะไรกันหนักกันหนา
อ่านี่ภายในภายในภายในหลุมหลบภัยเป็นแบบนี้พี่ดนัย
หลังจากนั้นประมาณสักสักประมาณสักสี่ทุ่มนะ
ค่ะ
สักสักสี่ทุ่มกว่า
อืม
ผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาผบ.กองกำลังบุรพา
ค่ะ
ก็เดินทางไปที่หลุมหลบภัยเข้าไปเยี่ยมชาวบ้านเอาน้ำไปแจก
ใช่ เอาน้ำเป็นแพ็คๆไปแจก
ไปให้กำลังใจ
อืม
สำคัญที่สุดนะชาวบ้านอยากเห็นทหาร
ถูกต้อง
ช็อตนั้นเนี่ยเป็นช็อตที่ ชาวบ้านอยากเห็นทหารและ ยิ่งเห็นระดับนายพลยิ่งมั่นใจ
ใช่ค่ะ มาดูแลมาสร้างความตอกย้ำในการดูแลความปลอดภัยนี่อะไรสร้างความเชื่อมั่นคุยกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหลุมหลบภัย
ภาพโดยรวมๆนะด้วยความเคารพภาพโดยรวมๆนะ
ค่ะ
มันมีความชัดเจนว่านี่คือเหลี่ยมเขมรจัดฉากยิง
อืม
เพื่อที่จะใช้เป็นเงื่อนไข เป็นประเด็นนำไปฟ้องโลก
ใช่ค่ะ
คือ เรื่องของเรื่องมันเป็นการแก้เกมทหารไทยขาขาด
เขา ใช่
ไอ้ทหารไทยขาขาดเนี่ย ดูเหมือนเขมรจะเพลี่ยงพล้ำในเกมโลกตามสมควร
เขาอธิบายไม่ได้เขาอธิบายไม่ได้
ขาดความชอบธรรมไปอย่างมากมายมหาศาล
เขาอธิบายไม่ได้หรอก
ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนด้านบ้านหนองย่าแก้วเมื่อวานตั้งแต่เย็นเรื่อยมาจนกระทั่งถึงหัวค่ำมันอ่านได้อย่างเดียว จัดฉากยิงเพื่อใช้ฟ้องโลก
ค่ะ
ไม่อย่างที่ไหนสี่โมงเย็น ยิงปิ้งปังปิ้งปัง
อืม
พอตกห้าโมงเย็น มันทำหนังสือฟ้องโลกแล้วฟ้องสหประชาชาติได้ละ
เร็วมาก ใช่
เร็วจังเลย
แล้วก็ผู้นำเขาหกโมงครึ่งมาโพสต์ย้ำอีก
และหกโมงครึ่งผู้นำเขาออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ประณามประเทศไทย
ประนามประเทศไทยอีกเหมือน
ไปยิงพลเรือนเขมรตายหนึ่งเจ็บสามนั่นแน่มันเป็นขั้นเป็นตอนมันเหมือนสคริปต์ที่วางเอาไว้
ใช่วางสคริปต์ไว้ล่วงหน้า
อยู่กันได้อย่างไรไทยเขมร
อืม